ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่การสนับสนุนแล้วก็ติดตามเรื่องเล่าข่าวบ้านผือแล้วก็บ้านผือทีวีนิวใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับFacebook สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยวเว็บไซต์ www.banphuetvnew.com นะหรือ search ที่ Google นะครับบ้านผือทีวีนิวอ่านข่าวสารข้อมูลนะครับ วันนี้นะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็จะขอเชิญชวนนะครับ ขอเชิญชวนชาวตำบลบ้านผือนะครับผมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านผือและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับณหน่วยเลือกตั้ง ที่ท่านมีชื่อ ในบัญชีรายชื่อนั่นเองนะครับผม นะฮะ นี่นะครับก็ มีอยู่2พรรคด้วยกันนะครับที่ชิงชัยชิงตำแหน่งนายก เทศมนตรีนะครับ นี่ นะครับก็มีใครมั่งนะครับ นะที่ มีใครมั่งนะครับผม นะฮะทีมไหนมั่งเอาไว้อย่างนั้นนะครับ ก็มีทีมบ้านผือ รวมใจนะครับผมบ้านผือรวมใจ กับผู้ชิงตำแหน่งนายก เทศมนตรีตำบลบ้านผือก็ เบอร์2นะครับ เบอร์2ก็คือนายไวยพจน์แสงสนอ นะครับนายไวยพจน์แสงสนอนะครับผมเบอร์2นะครับอยู่กลุ่ม นี้นะครับบ้านผือ รวมใจนะครับผม นะบ้านผือรวมใจก็จะมี สมาชิกสภาเทศบาลนี่ก็มี2เขตเนาะ เขตละ6คนเขต1 6คนเขต2ก็6คน นะครับเขต1เขต2เดี๋ยวก็จะมาโชว์เบอร์ สมาชิก สภานะครับผมสมาชิกสภาเทศบาลนะครับผมนะ แล้วก็กลุ่มที่สองนะครับผมนะ คือรวมพลังพัฒนานะครับ รวมพลังพัฒนา นะครับ คุณสมเกียรติจันแสงนั่นเองนะครับเบอร์หนึ่ง นะครับ ก็สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านผือก็มีเขต1เขต2เขต1 6คนเขต2 6คนนะครับเดี๋ยวก็จะมาดูว่าใครชื่อเบอร์ไหนมั่งนะครับแล้วก็ผู้บริหาร นะครับนะผู้บริหารด้วยนะครับแล้วก็เรียกผู้บริหาร นะครับผม ทีมผู้บริหารก็มีใครมั่งเดี๋ยวก็จะมา บอกรายชื่อนะครับ เนี่ยบอกรายชื่อ ทั้งสองพรรคเลยนะครับผมข้อมูลนโยบายก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลนโยบายยังไงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพจ ตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ นะถ่ายทอดสด ผ่านเพจ บ้านผือทีวีนิวนะครับผม ในหัวข้อเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับในรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมนะฮะ ยังไงก็ไปใช้จิตใช้เสียงกันนะครับ นะวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับ 2568 ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่นะครับผมนะฮะ โอเค เรา ก็ไปดูนะครับตาราง นะครับผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม นี่นะครับ จะขึ้นให้ดูแว็บหนึ่งนะครับ นี่ครับผม วันที่ 5 เมษายน 2568 นะครับประกาศกำหนด หน่วยเลือกตั้งและประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ 30 เมษายน 2568 นะครับวันสุดท้ายการเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้ง 4-10 พฤษภาคม 2568 นะครับแจ้งเหตุ ที่ไม่อาจมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับผม 11 พฤษภาคม 2568 นะครับวันเลือกตั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ 12 พฤษภาคม 2568 12 ถึง 18 นะครับผม พฤษภาคม 2568 นะแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ข้อบัญญัตินะครับที่ขึ้นหน้าจอมือถือของท่าน นะให้ท่านทราบ นะครับผมให้ท่านทราบเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับผม นะฮะเราก็รณรงค์เลือกตั้งนะครับ เนี่ยเรารณรงค์เลือกตั้ง นะครับผม เรารณรงค์เลือกตั้งนะครับในอำเภอเขตเทศบาลตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีที่จะเริ่มขึ้นนะครับวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 นั่นเองนะครับผมเอาเรามาดู นะครับบรรยากาศนะครับเอา รวมพลังพัฒนาก่อนก็แล้วกันนะครับผม นะผู้ชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลบ้านผือนะครับ นะตำบลบ้านผือ นะครับผมเอาขึ้นเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับผม นะครับ นะครับ ตำบลบ้านผือนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นให้นะครับนี่ครับผม นี่ก็คือ รวมพลังพัฒนาเบอร์หนึ่งนะครับ โปรดเลือก สมเกียรติจันแสงนั่นเองนะครับ นี่ครับโฉมหน้าผู้สมัคร ชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนะฮะตำบลบ้านผือนะครับผมนี่นายสมเกียรตินะครับจันแสงนะครับผมเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านผือนั่นเองนะครับแล้วมาดูผู้บริหารนะครับผู้บริหาร นี่ครับผู้บริหารนะครับ ก็อ่านตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผู้บริหารก็นายสลาวุธ แสงสอดแก้วนะครับผม นายสราวุธแสงสอดแก้ว แล้วก็ นายสุนทรบุญมานะครับ นะครับผม นะฮะนายสุนทร เอาอ่านแต่ชื่อก็แล้วกันนะครับคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับผม นะฮะ นายสุนทรแล้วก็ นายนิยมเทพบุภานะครับ นี่หรือว่าพ่อนิยมนะครับแล้วก็ นายนันทพลนะครับ นี่ นะครับ คงจะรู้กันนะครับผมนี่นะครับ นี่คือผู้บริหาร นะครับ มาผู้บริหาร ของพลังรวมใจนะครับ ผู้บริหารพลังรวมใจ ใช่ไหม ดูนะรวมพลังพัฒนานะครับผมรวมพลังพัฒนาขอประทานอภัยนะครับชื่อเมื่อสักครู่นี้ขอประทานอภัยนะครับผมนะ ผิดนิดนึงนะครับกราบขอประทานอภัยนะครับ รวมพลังพัฒนานะครับเบอร์1นั่นเองนะครับ แล้วก็ผู้บริหารโชว์ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านท่านอ่านได้เลยนะครับ นะครับท่านอ่านได้เลยนะครับผม นี่จุดนี้นะครับ นะสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะอ่านให้ก็ได้นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวจะอ่านให้ก็ได้นะครับ สักครู่นะครับผม ทีมงาน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เดี๋ยวนะ นะครับผมก็เราก็มัน ภาพนี้เนาะ เราจะอ่านก็อยู่ในมือถือนี่อ่านได้นะครับผมในมือถืออ่านได้ครับอ่านได้เลยนะครับในมือถือนะครับผม นะฮะ ในมือถืออ่านได้นะครับ ก็อ่านชื่ออ่านแต่ชื่อแล้วครับนายสราวุธนะครับผม2นายสุนทร3นายนิยม4นายนันทพลนั่นเองนะครับผมผู้บริหาร นะครับทีมงานผู้บริหารนะครับนายสมเกียรติจันแสงนั่นเองนะครับผมและผู้ชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลบ้านผือนะครับ นี่ เอาขึ้น เลยนะครับแล้วก็สมาชิกนะครับ สมาชิก สภาเทศบาลนะครับผม ตำบลบ้านผือนะครับ นะครับผมสักครู่นะครับ ผมจะขึ้นนะครับก็เขตหนึ่งนะครับดูเขตหนึ่ง ของ ดูเขตหนึ่งนะครับนี่ครับผมไปเลยครับนี่ครับเขตหนึ่งสมาชิกสทเขตหนึ่งนะครับ นี่ สมาชิกสทเขตหนึ่ง นะครับมีก็เบอร์หนึ่งนะครับนายอำนวยขุนทองหรือหน่วย นั่นเองครับ นี่เขตหนึ่ง ครับผม ก็ค่อยๆอ่านไปก็บอกว่านะครับนะ แล้วก็ เบอร์สองนะครับเบอร์สอง เดี๋ยวนะครับผม ค่อยๆอ่านไปครับเบอร์สองอภิญญา พัฒนขจรหรือป้อมนะครับ เบอร์สาม นาง อังสุมาลินนะครับผม สาทวงศ์นะครับหรือเยลนะครับ เบอร์4นะครับเบอร์4จุฬาลักษณ์ภูลชัยหรือเขียวนะครับ เบอร์5นะครับผม อาจารย์จินดอนศรีจันเวียงหรือว่าครูดอนนะครับ เบอร์6นะครับ วันเพ็ญจันปุ่มหรือว่าเพนนั่นเองนะครับผม นี่ครับรายชื่อ นะครับเขตหนึ่งนะครับผม สมาชิก นะครับเขตหนึ่งและสทเขตหนึ่งนั่นเองนะครับผมเขตหนึ่ง นะครับได้ไปแล้วนะครับเขตหนึ่งอ้าวมาเขตสองนะครับ เขตสอง นี่ครับเขตสองไปเขตสอง นี่ครับเขตสองนะครับผมนี่ ของ เขตสองก็ เบอร์หนึ่งนะครับ นางสาวทิตาพรเทพบุปผานะครับเบอร์สอง นายสุริยันบุญศรีเบอร์สามนางปานีทองสุขโข เบอร์สี่สมบัติดวงจันทร์ และเบอร์ห้าสุรศักดิ์นะครับ เบอร์หก พงศักดิ์นะครับผม จันแสง นั่นเองนะครับอันนี้สทสมาชิกนะครับสทเขตสอง นั่นเอง นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นโยบายนะครับ ก็จะมีนโยบายนะครับของ รวมพลังพัฒนา นะฮะทั้งเขตหนึ่งเขตสองนะครับผมก็ มีรายชื่อเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลงเว็บไซต์ไว้นะครับ ดังนั้นคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับผมคลิกเข้าไปดูได้นะเขตหนึ่งไปแล้วรวมพลังพัฒนานะครับผมนะชิงนายกก็ สมเกียรติจันแสงนะครับผมนะชิงนายกเทศมนตรีตำบลบ้านอำเภอบ้านตำบลบ้านผือนะครับผมนะฮะนะ แล้วก็นโยบายนะครับ นโยบายเราไปดูนโยบายนะครับผม เราดูอันนี้คร่าวๆนี้ก่อนนะครับ นโยบายตัวนี้นะครับผม นะครับนโยบายนะครับนะจะอ่านให้ฟัง นะครับนโยบายนะครับแล้วก็นโยบายเร่งด่วน นะครับ การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับเนี่ยอ่านพร้อมๆกันก็ได้นะครับ การแก้ปัญหา น้ำท่วม จัดหาเครื่องสูบน้ำปรับปรุงระบบ ระบายน้ำลอก นะครับ รางระบายน้ำในเขตเทศบาล แล้วก็ปรับปรุงระบบระบายน้ำ นะครับผมหนองน้ำหน้าคูนั่นเองนะครับผม เนี่ยวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 โปรดเลือกนายกเบอร์ 1นะครับบัตรสี ทองเหลืองนะครับ สีทองเหลือง ของ นายกเทศมนตรีนะครับผู้ชิงตำแหน่งนะครับ เนี่ยสมเกียรติเบอร์ 1สมเกียรติจันแสงนะครับ แล้วก็เลือกสท เบอร์ 1 2 3 4 5 6 บัตรสีเขียวนะครับบัตรสีเขียว ทั้งเขต 1 และเขต 2นะครับผมเพื่อมาพัฒนาบ้าน ผือให้เจริญก้าวหน้าแบบยั่งยืนพัฒนาทุกด้านบริหารโปร่งใสจริงใจกับประชาชน นะครับร่วมพลังพัฒนาเบอร์ 1 สมเกียรตินะครับยกทีมเลือกตั้งเทศบาล บ้านผือ ยกทีมพร้อมรับใช้ประชาชนนั่นเองนะครับนี่ไปละ อ้าวนโยบาย อีกนะครับผมอันนี้มา อ่านนโยบายนะครับผมก็จะเอามาให้ดูให้เต็มกราฟเลยนะครับนี่ครับผม นะเร่งแก้ไขป้องกันน้ำท่วมและระบายน้ำคลองอุดตันเนี่ยครับผม นะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับผม อ่านนะครับ นี่นะครับผม ก็ท่านผู้ชมอ่านได้เลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมอ่านได้เลยนะครับผม ทั้ง 11 10 นี่ครับผม นะพูดจริงทำจริงทำได้ก็ว่าอย่างนั้น เอาเราจะไล่มาใหม่นะครับเอาช้าๆครับผมโครงการนี้ครับที่เขานโยบายเขานี้นี่นโยบายแก้ปัญหานะครับแก้ไขและป้องกันน้ำท่วมท่านผู้ชมอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะครับ คงจะอ่านนะเราจะขึ้นให้ดูนะครับขึ้นป้ายให้ดูนะครับนี่นะครับผม นะที่เขา นโยบายไว้จำไว้นะครับ เนี่ยแต่ละพรรค แต่ละกลุ่มนะครับ อ่านไว้นะครับผมนะตามนโยบายนะครับ นี่ นะครับ นี่ครับ นี่บริการแจ้งเหตุด่วนเช่นเกิดอัคคีภัยน้ำท่วมอุบัติเหตุนะครับ24 ชั่วโมง นะครับถึงจะตีหนึ่งเขาก็รับสายนะครับนี่มีหน่วยงานอยู่แล้วสบายๆว่าอย่างนั้น นะครับผมเอาตามนั้นก็แล้วกันนะครับผมก็นโยบายก็มีแค่นี้นะครับของ ทีมงานของนี้นะครับ นี่รวมพลังพัฒนานะครับผมสมเกียรติจันแสง นั่นเองนะครับ นี่ นะครับผม ท่านผู้ชมหรือว่าชาวอำเภอบ้านผือ9ชุมชนถ้าเห็นว่านโยบายดีหรือว่ายังไงก็เชิญได้นะครับผมนะสนใจหรือว่ายังไง ก็ไม่มีใครบังคับนะครับไม่มีใครบังคับนะครับผมนี่ครับผม ปัญหาน้ำท่วมจัดหาเครื่องสูบน้ำปรับปรุงระบบระบายน้ำลอกรางระบายน้ำในเขตเทศบาลปรับปรุงระบายน้ำหนองน้ำหน้าคูก็ว่าอย่างนั้นก็หนองน้ำหน้าคูนะครับผมก็อาจจะมีไฟลู่วิ่งนะครับก็ทำไม่สำเร็จนะครับยังทำไม่เสร็จสิ้นก็นายกใครได้เป็นนายกก็จัดการให้หน่อยครับผมต้องมีไฟแล้วก็มีลู่วิ่งแล้วก็ทาง ไอ้ดิน กั้นดินที่ทลายที่จะพังลงน้ำหนองน้ำนาคูที่ ทำกั้นแผงนะครับ ก็ ยากขึ้นเต็มก็ยังไงแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันแล้วกันนะครับผม ทีมไหนได้ก็เชิญเลย จัดการฮะให้แก้ปัญหาอย่าหนีปัญหานะครับให้แก้ปัญหาแล้วก็ให้ตรงเป้านะครับให้ถูกใจ ทั้ง9ชุมชนนะครับผม นะฮะ เอาทีมที่2นะครับผม นี่ครับทีมนี้เข้าไปดู นะครับ ไวยพจน์แสงสนอ นะครับผมเบอร์2นะฮะไวยพจน์แสงสนอเบอร์2บ้านผือรวมใจนั่นเองนะครับผมพวกนี้ก็ ชิงนายก เทศมนตรี ตำบลบ้านผือนะครับ2ทีมนี้นะครับผมใครๆก็รู้จักกันดีนะครับนะฮะคนบ้านผือ บ้าน เดิมๆนะครับ แล้วก็ นะครับนายกเทศมนตรี นะผู้ชิงตำแหน่งนะครับแล้วก็ผู้บริหารนะครับผู้บริหารบ้านผือรวมใจนะครับ ดู นี่ผู้บริหารบ้านผือรวมใจนะครับ ผม จะอ่านแต่ชื่อนะครับ คำเพียรสุวรรณแสงนะครับคำเพียรสุวรรณแสงใครๆก็รู้จักกันดีนะครับผมขึ้นโชว์อยู่นี้นะครับแล้วก็พันนิพาบุญยลังนะครับผม อันนี้ก็คงจะเป็น เลขานะครับ เลขานะครับ <laughs> แล้วก็คนอยู่ตรงกลางก็ไวยพจน์แสงสนอนะผู้ชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรี ตำบลบ้านผือนะครับผมแล้วก็นายวิรัตวิชากุลที่นั่งอยู่นะครับนะก็ที่ล้วงกระเป๋าอยู่ก็สุรพลทองทิพย์นะก็หน่วยบริหารนะครับของ ของใครดี บ้านผือรวมใจนั่นเองนะครับ ที่ผู้บริหารนะครับจัดการก็ยังไงก็ท่านผู้ชมก็พิจารณาดูนะครับผมดูความเหมาะสมหรือว่าใครทำงานดีไม่ดีอะไรงั้นลองพิจารณาดูแล้วก็ ชอบเบอร์ไหนกาเบอร์นั้นหรือว่าจะ กายกทีมนะครับ เขตหนึ่งของ บ้านผือรวมใจนะครับเขตหนึ่งนะครับผมแล้วก็เข้าเขตหนึ่ง ดูก่อนนะครับผมเขตหนึ่งนะครับ ก็ดูก่อนนะครับผมจะดูก่อน นะฮะ ทีมงานเราไปไหนละ หายไปไหนละ ครับผม เอาเขตหนึ่งนะครับผม มาดูเขตหนึ่งก่อนนะครับ สักครู่ของบ้านผือรวมใจนะครับผม นี่ครับเขตหนึ่งบ้านผือรวมใจนะครับ มีใครมั่งนะครับดูก่อนนะครับผม มีใครมั่งครับ ขึ้นมานี่นะครับผมนี่นะครับ ผู้สมัครนะครับสทเขตหนึ่งนะครับของบ้านผือรวมใจ นะครับเบอร์7นะครับ นางขันทองบุญศรีนะครับ เบอร์8นายสิริเชษฐ์ ธีรศักดิ์สุวรรณนะครับ เบอร์9นางวงเดือนศรีงามนะครับเบอร์10นางสาวพรพิมลทองทิพย์ เบอร์11นางสาวธัญ พัฒน์ ศรีลาวัลย์นะครับ เบอร์12นายประจวบผลทิพย์นั่นเองนะครับผม นะฮะ สักครู่ ครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวนะครับสักครู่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  พักสักครู่นะครับแบบหนึ่งครับผมโอเค อันนี้เขตหนึ่งนะครับผมเขตหนึ่งอ่ะไปเรื่อยๆเร่งเลยนะครับ เนื่องจากมีภารกิจนะครับผม เขต อันนี้เขตหนึ่งนะครับเขตหนึ่งไปละ อย่าไปอีกนะครับ สักครู่ครับผม แล้วก็เขตสองครับเขตสองนะผู้สมัครสทเขตสองนะครับ นี่นะครับก็เบอร์7นายสุริยันลุนศรีนะครับ ดร.ชูศรีนะครับ แล้วก็เบอร์9นางกศมนนะครับ แล้วก็นาง สิริรัตน์นะครับผมเบอร์10เบอร์11ก็นายเข็มชาตินะครับเบอร์12ก็นายทรงยศนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับแล้วนโยบายครับนโยบายครับเราเร่งไปเลยนะครับผมเนื่องจาก เวลาจะหมดนะครับเวลาจะหมดนะครับผม นะครับ อ่านตามนี้เลยก็นะผมจะไม่อ่านนะครับผมนะฮะ การแก้ปัญหาหรือว่ายังไงนโยบายเขาอ่านตามนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าอ่านไม่ทันก็ย้อนดูก็ได้นะครับ นี่ครับผมเวลาใกล้จะหมดแล้วครับ นี่นโยบายนะครับผมคงจะได้ทุกท่านทุกบ้านอยู่แล้วแต่ผมก็ฉายให้ดูนะครับ นิ่งนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็นิ่งนิดนึงนะครับ นี่นะครับผมโอเคนะครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับผมโอเค นะครับ นี่ครับผม โอเคนะครับ ครับผมก็หมดเวลาเวลาก็หมดนะครับผม ครับหมดเวลาเวลาก็หมดนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับผมนะครับ ก็ สวัสดีครับ